สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ผมจะ guide dungeon ตัวนี้นะ dungeon กลุ่ม ยุคทอง หูเลียน่า นะครับ ไปชมกันเลยครับ สำหรับหูเลียน่าจะมีทั้งหมด2ร่างนะครับ ร่างแรกให้เวลา ตีแป๊บเดียว ประมาณนาทีครึ่งนะตีเสร็จแล้วจะเป็นร่างที่2จะเปลี่ยนสนามต่อสู้แล้วก็เปลี่ยน mechanic ด้วย ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น DPS check นะครับ ถ้าตีปาร์ตี้ไหนตีร่างแรกไม่ทัน ก็ไม่ต้องไปต่อเพราะว่าร่างที่2มันทั้งยุ่งยากแล้วก็เลยเยอะกว่าด้วย นะครับ สำหรับ mechanic ของหูเลียน่าเนี่ยก็จะมี เรื่องของแท้งครับแท้งจะโดนคำสาป แท้งจะโดนคำสาปที่จะทำให้โดนตีแรงมากๆเลยชนิดที่ว่าถ้าไม่มีเกราะก็โดนตี2ทีตายเลยนะครับต้องวิ่งหนีเอา หรือไม่ก็ใช้แท้ง2คน ใช้แท้ง2คนถ้าเกิดว่าปาร์ตี้เรา damage มันหนักมากๆพอนะครับ เพราะต้องใช้ DPS เยอะเลย โดยที่เก็บค่า haste ไว้แท้งคนแรกแท้งไปก่อนแล้วพอมันสาปคำสาปใส่คำสาปโดนตีแรงอะ แท้งอีกคนนึงก็ haste แล้วก็ผลักกันแท้งนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า มีแท้งคนเดียวก็พยายามตัวรอดให้ดีแล้วกัน ทีนี้มา mechanic ต่อมาก็จะเป็น มันจะโยงเส้นใส่พวกเรานะครับซึ่งเส้นมี2แบบนะเส้นแรกก็คือต้องอยู่ใกล้ๆกัน เส้นที่2คือต้องอยู่ไกลๆกัน สังเกตสีของเส้นแล้วกัน ถ้าสีของเส้นเป็นสีฟ้าคือปกติสุขดีถ้าสีเหลืองคือแจ้งเตือน ถ้าสีแดงคือเตือนสุดๆเลยถ้าปล่อยให้เส้นสีแดงนานๆตายครับ สังเกตดูรอบนอกวงนอกๆเลย สนามต่อสู้จะมีสัญลักษณ์ประเดี๋ยวสีเหลืองสีม่วงสีชมพู นะครับพวกนี้จะแสดงจะทำ damage เป็น area ครับ เป็น area ถ้าสีเหลืองออกมา2อัน ไปหลบตรงแถวๆฐาน มันจะมีพื้นที่ให้หลบเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม แต่ถ้าเกิดเป็นสีม่วงจะเป็นการโจมตี3 quarter ก็คือสนามรบเป็นวงกลมใช่ไหม มันจะโจมตีทำลายไป3 quarter แล้วมันจะมี quarter หนึ่งไม่โดน นะครับ แล้วก็จะมีแบบสีชมพูยิงมาเป็นเส้นตรง ตัวนี้ผมยังจับ mechanic แบบชัวร์ๆไม่ได้นะครับอันนี้ถือเป็นไกด์ให้ละกันสำหรับตี้ที่จะไปดูต่อให้ระวังไอ้รอบนอกด้วยเพราะว่า ถ้าคน CP สูงอย่างผมเนี่ยประมาณ 470,000 เนี่ย ไม่ตายโดนไอ้วงพวกเนี้ยโดนยังไงก็ไม่ตายครับ ดังนั้นพวกผมไม่จำเป็นต้องกังวลกับ mechanic ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าสำหรับคนที่ CP จวนเจียนเนี่ย มันจะตายเอาต้องดู mechanic ตรงนี้ให้ดี อ่ะ ต่อมาหูเลน่าเนี่ย ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือมันจะวางวงข้างนอกอ่ะเป็นวงสีม่วงๆอย่างนี้แหละแล้วพอเราเข้าไปเหยียบ2คนมันจะกลายเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวรอให้มันสีขาวแล้วให้มันหายไปเองด้วยนะต้องให้มันหายไปเองนะครับไม่ใช่ว่าพอขาวปั๊บเราวิ่งออก เนี่ยแดงเนี่ยพอขาว ปุ๊บรอหาย แล้วก็จะจบ mechanic ถ้าเกิดตอนที่มันเสกวงอันนี้มาเยอะๆแล้วเราทำไม่ทันแม้แต่เหลือวงเดียวก็ตามก็จะบึ้มครับบึ้มปาร์ตี้เลย ทีนี้เนี่ย มันก็ด้วยความที่ว่ามันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาก็คือไอ้สัญลักษณ์ข้างนอกแหละสีเหลืองสีชมพูสีม่วงเนี่ยเข้ามาคอยทำ damage เป็น area เป็นระยะระยะเนี่ย ดังนั้น แท้งต้องมีสมาธินะครับต้องมีสมาธิเหลือบไปดูหน่อยว่า จุดปลอดภัยอยู่ตรงไหน แล้วก็ลากนะครับลากบอสไปตีบริเวณนั้น เพื่อให้คนไปกรูอยู่ที่บริเวณนั้นแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยครับนี่อย่างเงี้ยชมพูเนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็ต้องมองหาจุดปลอดภัยแล้วชมพูยิงเป็นเส้นตรงครับปุ๊บปุ๊บ เราก็ต้องมองหาจุดปลอดภัยที่มันจะไม่โดน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางครั้งนะครับเราหาจุดปลอดภัยอยู่ บอสก็จะมาเล่นเส้นกับเราอะเส้นใกล้เส้นไกลมั่ง บางทีมันก็โดน charm ด้วยนะครับคือบอสตัวนี้มี charm ด้วยก็คือปีค่าเสน่ห์ พอเราโดนปั๊บเราจะวิ่งไปในทิศทางที่มั่วๆแล้วไกลออกไป เส้นที่เราขึงเอาไว้ก็พากันดึงจนแดงจนขาดจนระเบิดจนตายกันไปครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะสำหรับบอสตัวนี้ แน่นอนว่า ถ้าเป๊ะทุกอย่างแล้วยังไม่ผ่านก็แสดงว่า damage ไม่พอนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่ายังทำได้ดีกว่านี้ ก็ลองดูก่อนก็ได้ครับลองดูก่อนก็ได้เพราะว่า ในช่วงหนึ่งอะยังไงบอสก็จะเปิดโอกาสให้เราตีเป็นระยะเวลานานครับยังไม่เล่น mechanic อะไร นั้นถ้าเกิดว่ามี damage จัดๆสักตัวหนึ่งเนี่ย แบบเป็นพวก DPS อยู่ที่ประมาณสัก3 ล้าน3 ล้าน 5 ล้าน ไม่ดิต้องประมาณสักหลักประมาณ 6-7 ล้านต่อวินาที มีมาสักตัวก็น่าจะดีจะช่วยได้ง่ายขึ้นแล้วสำหรับปาร์ตี้ที่มี DPS สูงๆตัวนี้ก็จะง่ายไปเลยครับเพราะว่าคนที่ DPS สูง CP สูงมันก็จะถึกอยู่แล้ว mechanic ปกติของหูเลียน่าเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันจะจบง่ายมากจนไม่รู้ mechanic คืออะไรด้วยซ้ำนะครับ ถ้างั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณเพื่อนที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ